สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เสนอรายการ คุยกันวันละเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะก็มาถึงช่วงเวลาของรายการคุยกันวันละเรื่องนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเครือข่ายเพื่อการศึกษาและเครือข่ายอีกสิบสถานีทั่วประเทศนะคะรายการนี้ผลิตโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวทค่ะโดยมีดิฉันดวงเดือนเรืองจีภูพานดำเนินรายการแล้วก็มาพร้อมกับคุณสุภาพรอินทุวัฒนกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดวงเดือน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ วันนี้เราคุยกันเรื่องลมฟ้าอากาศดีไหมคะ
ใช่กำลังจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
<laughs> แต่ก็คงจะต้องโยงมาที่สุขภาพด้วย
อืมมันเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะแบบพูดถึงภาษาอังกฤษมันเป็นอะไรก็ไม่ทราบ
อืม
ว่าทำไมเอออากาศบ้านเราเนี่ย ปกติเนี่ยเราจะมีกี่ฤดูคะคุณสุภาพร
<laughs> สามค่ะ
อ่ามี
จะเป็นช่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวฤดูหนึ่งก็จะมีประมาณ สามสี่ เดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ มีฤดูหนาว ฤดูร้อน แล้วฤดูฝน
นึกว่ามีร้อนแล้วก็ร้อนมาก
อ่าค่ะ เดี๋ยวนี้มีสองฤดูใช่ไหม
ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยในวันหนึ่งเนี่ยเราเจอสามฤดูค่ะ
วันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ มีฝนตกแดดออก
คือ ใช่ค่ะกลางคืนเอ่อตอนเช้าไปคะฝนตก
ค่ะ รถติด
อ่าพอตอนกลางวันเนี่ยโอ้โหร้อนจัด พอตอนค่ำๆนะคะหนาวจัด
อืม
เลยรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เราอยู่ประเทศไหนกันแน่
ค่ะ
นะคะ
เพราะว่าช่วงระยะเวลาสั้นๆในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ เราก็เรียกว่าได้สัมผัสกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศมากมายทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวสุดๆ
ค่ะ
จำได้ไหมมีช่วงหนึ่งที่โอ้โหเย็นมาก่
ใช
นะคะ โอ้โห คนไทยก็นึกว่าจะเห็นหิมะแล้ว
อ่าตอนนั้นก็คือเสื้อกันหนาวขายดีมากเลย่
นะคะ ใช นะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นอากาศหนาวสุดๆในช่วงฤดูร้อนด้วยนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงฝนตกหนักน้ำท่วม จนทำให้หลายๆคนเจ็บป่วยนะคะ สุขภาพแปรปรวน เรียกว่าแย่กันไปตามๆกันนะนะคะ
มัน มันปรวนแปรแปรปรวนจนเราตามไม่ทันนะ
ใช่ วันนี้เราคงจะมาคุยกันนะคะ ว่าเราจะต้องระวังตัวอย่างไร เพื่อที่จะรับมือกับสภาพภูมิอากาศของโลกที่กำลังแปรปรวนแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ไม่เฉพาะบ้านเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบนี้ ใน หลายๆประเทศทั่วโลกเราก็จะเห็นว่าเจอพายุก็หนักมากนะคุณคุณดวงเดือน
ค่ะ อืม ค่ะ
น้ำท่วมแผ่นดินถล่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราจะเห็นแบบแทบภูมิภาคของโลกเลย
ค่ะเออไม่ว่าจะเป็นหลายๆประเทศที่เจอมาเนี่ยบางทีเรานึกน้อยใจนะอุ๊ยทำไมปีนี้เนี่ยประเทศเรานี่โดนอะไรหนักๆนะแต่พอ
ใช่ เราไปเห็นบางประเทศหนักกว่าเราอีก
เราดู ข่าวคราวใช่โอ้เราเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าเออเราก็ยังโชคดีนะเรายังมีแผ่นดินอยู่เรายังมีอะไรตั้งหลายๆอย่างที่ยังยังฟื้นฟูกันได้แต่บางประเทศนี่ก็เหมือนว่า
ใช่ อืม ค่ะ
ราบเป็นหน้ากลองหายไปเลยทั้งประเทศเลยบางที
อืม ค่ะ
ยิ่งถ้าเกิดเออน้ำขึ้นมาเขาบอกว่าบางส่วนเนี่ยหายไปอย่างอย่างที่ของประเทศเราเองนี่อย่างทาง
พื้นดิน ใช่
ทางสมุทรปราการเนี่ยจะเห็นไหมคะว่านะใช่
ค่ะบางขุนเทียนชายทะเล
วัดนะคะวัดเขาเรียกว่าวัดสมุทรวัดสมุทรจีนเลยใช่ไหม
ค่ะ หายไปเลยเนาะ
หายไปคือตอนนี้โบสถ์นี่อยู่ในน้ำนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าบางประเทศก็ยิ่งกว่าเราคือหายไปทั้งเกาะเลย
ใช่ ก็ก็คงมาจากที่โรคของเราเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
นะคะ แล้วเป็นยังไงคะความเครียดมันก็เกิดขึ้นสุขภาพร่างกายเราก็แบบว่าโอ้โหทรุดโทรมนะ
ค่ะ
คิดมากเนี่ยเป็นปัญหาเหมือนกัน
เรามาดูว่าปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นได้อันเนื่องมาจากสภาพอากาศที่แปรปรวนมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็คงจะหยิบยกมาคุยกันในวันนี้นะคะ อันดับแรกก็คือปัญหาด้านสุขภาพร่างกายค่ะคุณดวงเดือน ซึ่งอาจจะแบ่งออกเป็นปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิที่ส่งผลกระทบต่อสรีรวิทยาของร่างกายโดยตรง
ค่ะ
แหมพูดศัพท์นี่เหมือนทาง
ทางการแพทย์
ทางการแพทย์นิดนึงนะคะ ก็อันเนื่องมาจากแบบ ทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเรานะคะ ได้รับผลกระทบนะคะ อย่างเช่นลมแดดค่ะคุณดวงเดือน เนื่องจากว่าได้รับความร้อนจากแสงแดดมากเกินไป ก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดการเสียเหงื่อแล้วก็เสียน้ำ หากเป็นมากก็อาจจะทำให้เกิดอาการหมดสติเป็นลม แล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้ในบางรายนะคะ โดยผู้ที่มีความเสี่ยงก็คือผู้ที่อาจจะต้องปฏิบัติงานกลางแจ้งนะคะ กรรมกร ชาวไร่ชาวนา
ค่ะ
ทหารตำรวจ ซึ่งวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าที่สบาย แล้วก็ไม่รัดมากเกินไป แล้วก็ควรจะสวมหมวกกางร่ม หรือว่าดื่มน้ำสะอาดมากๆนะคะ นั่นก็จะเป็นผลจาก ลมแดดนะคะ แสงแดดก็จะกระทบทำให้ผิวไหม้นะคะอาจจะเป็นมะเร็งที่ผิวหนัง
ค่ะ
การถูกทำลายของชั้นบรรยากาศก็ทำให้รังสี ยู วี จากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะ ส่องลงมาถึงพื้นผิวของโลกเราได้มากขึ้น แล้วก็การที่เราได้รับรังสี ยู วี ในปริมาณที่สูงๆนะคะ ก็จะทำให้ผิวไหม้ แล้วก็หากได้รับติดต่อกันนานๆ ก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งที่ผิวหนังมากขึ้นนะคะ วิธีการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ ก็คือการทาครีมกันแดด แล้วก็การสวมหมวก หรือว่าหลีกเลี่ยงแสงแดดจัดในระหว่างวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ
ค่ะเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนี่ก็ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของตาด้วยนะคะคุณสุภพรเพราะว่าตาเนี่ยบางทีเราเจอในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงมีผลโดยเฉพาะ
ใช่ อืมใช่เป็นต้อ
เรื่องของโรคต้อกระจกนะคะเป็นผลเสียอีกประการหนึ่งจากการได้รับรังสี ยู วี มากเกินไปนะคะอันนี้ก็บอกว่าต้องสวม
อืม
หมวกแล้วก็ใส่แว่นกันแดดทุกครั้งที่ต้องอยู่กลางแดดบางคนนี่ไปอยู่กลางแดดตาหยีเลยนะนะ
ค่ะ ไม่เฉพาะต้อกระจกนะคะคุณดวงเดือนต้อเนื้อต้อลมนี่ก็มาจาก
ค่ะ ใช่
การที่โดนแสงแดดโดนลมอะไรเยอะๆเหมือนกันนะนะคะ
ค่ะแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นผลสำหรับคนที่เป็นต้อกระจกมากหน่อยคือว่ามันอาจจะมีผลโดยตรงนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าเราใส่ แว่นกันแดดหรือว่าสวมหมวกเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันรังสี ยู วี ที่จะส่งผลกระทบต่อดวงตาเราได้นะคะ
มากระทบ ค่ะ
อีกอันนึงที่น่าเป็นห่วงนั่นคือโรคภูมิแพ้กับหอบหืดค่ะ
อืมบางคนเป็นโรคประจำตัวนะคะ
ใช่คือเดี๋ยวนี้คนไทยต้องบอกว่าไปที่ไหนเนี่ยถ้าไม่เป็นเอ่อ
เป็นโรคฮิตเลยนะคะ
ถ้าไม่เป็นหอบหืดภูมิแพ้นี่รู้สึกว่ามันเชยระเบิดนะ
ภูมิแพ้ อืม
เขาบอกความแปรปรวนของอากาศรอบๆตัวเนี่ยจะส่งผลให้สารก่อภูมิแพ้ในบรรยากาศเนี่ยมีปริมาณสูงขึ้นส่งผลให้เกิดปัญหาโรคภูมิแพ้แล้วก็หอบหืดเพิ่มมากขึ้นบางคนพอร้อนจัดก็คันนะ
ค่ะ
โอ้ขยเยอเลยเกา
ใช่
อะไรต่างๆเนี่ยนะคะหรือบางทีหนาวเกินไปก็เป็นอีกเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องระวังการป้องกันที่ดีก็คือหลีกเลี่ยงการออกไปสัมผัสอากาศภายนอกค่ะขณะที่เกิดความแปรปรวนของอากาศนะคะหรือว่าในกรณีที่จำเป็นก็ควรใช้อุปกรณ์ป้องกันอย่างเช่นใช้หน้ากากอนามัยนี่เขาก็มีหลายแบบเหมือนกัน
อือหือ อืมเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันสุดท้ายค่ะสำหรับเรื่องของอุณหภูมิที่จะมีผลต่อร่างกายเนี่ยนะคะบอกว่าการแท้งบุตรแล้วก็การคลอดก่อนกำหนดโอ้ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องนะ
อืมมีผลเนาะค่ะ
บอกว่าความแปรปรวนของอากาศที่รุนแรงเนี่ยสามารถส่งผลให้เกิดการแท้งและคลอดก่อนกำหนดได้นะคะดังนั้นผู้ที่ตั้งครรภ์ก็ควรจะหลีกเลี่ยงกับการเผชิญอากาศที่แปรปรวนมากๆเรียนนึกไปถึงอะไรไหมคะคุณสุภพรนึกถึงผลไม้ค่ะ
อืม
ซึ่งพออากาศแปรปรวนอุณหภูมิ
ค่ะ
ผลไม้นี่มันก็สุกเร็วขึ้นมันมาขายเปลี่ยนฤดูแทนที่เอ๊ะมันออกหน้านี้ทำไมตอนนี้มันออกมากขึ้นหรืออะไรแบบนี้
ใช่ ใช่มันก็คงแปรปรวนก็คงแบบโอ้ยไม่รู้รู้ว่าเอ๊ะ
ผิดปกติ ค่ะ
เป็นหน้าอะไรกันแน่ <laughs> นะคะ
ค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะนอกจากจะเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อระบบสรีระต่างๆของร่างกายของเราแล้วนะคะ อีกปัญหาหนึ่งก็คือปัญหาจากโรคติดต่อที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะคุณดวงเดือนอย่างเช่นหวัด
ค่ะ
สภาพอากาศที่ร้อนสลับกับหนาวแล้วก็อาจจะมีฝนตกนะคะอย่างวันหนึ่งมีสามฤดูแบบนี้นะคะก็จะทำให้ร่างกายของเรามีความอ่อนเพลียแล้วก็ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันนั้นลดต่ำลงนะคะจึงก่อให้เกิดการติดเชื้อไวรัสหวัดได้ง่ายขึ้นแล้วก็การป้องกันที่ดีก็ควรจะ
ใช่ค่ะ
สวมใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนะคะแล้วก็เราก็ควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะและที่สำคัญก็ควรจะรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ
ยังมีโรคจากแมลงเหมือนกันนะคะที่เอ่อ
ค่ะเดี๋ยวนี้ก็มีแมลงแปลกๆออกมาเหมือนกันนะคะคุณนงเดือน
ใช่ใช่บางคนโดนแล้วสามเสียชีวิตก็มีนะคะ
ใช่
อุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงสูงขึ้นทำให้แมลงเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ขยายอาณาเขตการ เอ่อหากินออกไปกว้างขวางจึงไม่น่าแปลกใจที่ว่าโรคติดต่อจากแมลงต่างๆอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกมาลาเรียไข้สมองอักเสบมีเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การป้องกันที่ดีก็คือจะต้องกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนะคะใช้มุ้งนะคะบางที่ที่คุณไม่มีมุ้งก็ต้องใช้มุ้งตอนนอนนะคะป้องกันไม่ให้ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรืออย่างเรื่องโรคอื่นๆอีกอีกที่มีก็คือเรื่องของอหิวานะคะ
ท้องร่วง
เอออันนี้ก็เป็นโรคติดต่อในระบบทางเดินอาหารนะคะอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงสูงขึ้นนี่ก็ทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำหรือว่าทำให้แหล่งน้ำแห้งลงนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่จะตามมาก็คือการสะสมตัวของเชื้อโรคต่างๆโดยเฉพาะเชื้อที่ก่อโรคในระบบทางเดินอาหารนะคะอย่างเช่นเชื้ออหิวาบิดไข้รากสาดนะคะดังที่ในอดีตเนี่ย
อืม
ที่มีปัญหาความแห้งแล้งก็ได้ก่อให้เกิดโรคระบาดฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมากนะคะ
ใช่ การป้องกันก็คงจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัย การรับประทานอาหารแล้วก็การขับถ่ายนะคะ ก็ควรจะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะคะ การล้างมือ การทำความสะอาด
ค่ะ
ก็คงจะต้องดูแลนะคะ นั่นจะเป็นปัญหาที่ได้รับผลกระทบตรงๆ โดยตรงในทางด้านสรีระร่างกายของเรา ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตก็มีนะคะ คุณนงเดือน ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายเท่านั้น ความแปรปรวนของสภาพอากาศนั้นยังทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพจิตของเราด้วยนะคะ อย่างเช่นทำให้เกิดความเครียดนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่มีอากาศร้อนจัดๆเนี่ยนะคะ หรือว่าประสบกับปัญหาน้ำท่วมเป็นเวลานานๆ ดังนั้นในสภาพที่อากาศที่แปรปรวนแบบนี้นะคะ เราจะต้องพยายามควบคุมสภาพจิตใจแล้วก็อารมณ์ไม่ให้แปรปรวนตามไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้องหันหน้าเข้าหาธรรมะหรือไม่ก็หาวิธีการผ่อนคลายความเครียดด้วยตัวเราเองนะคะ
ค่ะนอกจากปัญหาโดยตรงไปแล้วเรื่องของเอ่อโรคต่างๆเรื่องของเอ่อสรีระร่างกายนะคะ ยังมีปัญหาทางอ้อมอีกนะคะคุณสรพรนะคะไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำนะคะ
ค่ะ อืมอันนี้กระทบโดยตรงเลยนะคะ พี่น้องเกษตรกร
ใช่เพราะ คือไม่ได้โดยตรงกับตัวเองแต่ว่าเป็นผลผลิตนะคะผลผลิตมันก็มีผลอย่างเงี้ยเออขายสินค้าไม่ได้นะคะบางทีพืชพันธุ์การเกษตรเนี่ยที่เคยได้ผลผลิตเยอะ
ใช่ ค่ะ คุณภาพเยอะๆ คุณภาพดีๆ
อ่า
ก็อาจจะลดลงก็ได้
ไม่ดีลดลงนะคะบางทีก็ขาดแคลนอาหารเหมือนกันนะคะความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะอย่างเช่นเรื่องของการอพยพย้ายถิ่นที่อยู่ก็คือ
อืม ใช่ น้ำท่วมบางที
อ่าก็ต้องไปอยู่ที่อื่น
ค่ะแม้กระทั่งวันก่อนที่เห็นเรือน้ำตาลล่ม
ค่ะ
นะคะ เห็นแบบโอ้โหน้ำซัด
อ่าสัตว์น้ำก็
ตลิ่ง พังหมดเลย
ตายกันเป็นแถว
ค่ะ แล้วก็บ้านเรือนประชาชนก็เสียหายนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นผลกระทบเหมือนกันนะคะ
ค่ะเรื่องของอุบัติเหตุค่ะเอ่ออากาศที่แปรปรวนอย่างรวดเร็วเนี่ยก็ก่อให้เกิดเอ่อทัศนวิสัยที่ไม่ดีก็มี
อืม
เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ง่ายบางทีรถ
ใช่
ชนรถเฉี่ยวฝนตกหนักนะคะไม่ระวังก็เกิดปัญหา
ค่ะ หมอกลงจัดนะคะ
ค่ะกับอีกอันนึงคือเรื่องของการเสื่อมสภาพของยาแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ คือทำให้เหมือนกับว่าแทนที่จะมีอายุการใช้งานได้นานขึ้นมันก็สั้นลงนะ
เหมือนอากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนกับเหมือนกับเสียได้ง่ายอะไรทำนองนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้นะคะเราก็คงจะรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะที่เกิดขึ้นก็จะช่วยให้เรานั้นระมัดระวังแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากการที่เราจะต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมาใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีนะคะออกกำลังกายทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็เลือกบริโภคอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะก็คงจะเป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่จะทำให้เรายืนหยัดอยู่ได้นะคะแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากอากาศที่แปรปรวนมากนักนะคะ
ค่ะ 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 เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปบังคับได้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือเราต้องปรับตัวทำตัวทำใจให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะคะที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงหรือไปปรับตาม
ใช่ ที่เปลี่ยนไป
ธรรมชาติเนี่ยเราก็จะอยู่ยากนะคะบางคนคิดมากเครียดก็มีปัญหาตามมาก็ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่บางทีบ่นเรื่องของอากาศเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าเราเข้าใจถึงสภาพอากาศหรือว่าความเปลี่ยนแปลงของโลกเราก็คงจะรู้ว่าอ๋อนี่มันคือธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เราลงโทษธรรมชาติตอนนี้ธรรมชาติลงโทษเราบ้างนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับมือ ตรงนี้ให้ได้นะคะ
ค่ะท่านใดที่ฟังรายการของเราแล้วก็มีข้อเสนอแนะติชมหรือว่าอยากจะร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะก็สามารถเขียนจดหมายไปรษณียบัตรมาได้นะคะที่รายการคุยกันวันละเรื่องค่ะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะถ้ายาวไปก็สสวทนะคะง่ายๆนะคะสสวทเลขที่เก้าสองสี่ถนนสุขุมวิทพระโขนงคลองเตยกรุงเทพรหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะสะดวกทางโทรศัพท์ก็หมายเลขศูนย์ สอง สาม แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด แปดค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะเราสองคนก็ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ